สบายดีท่านผู้ชม
สวัสดีพี่น้องเมื่อนี้มาเก็บมาหากุจิโร่พี่น้องมาพอเฮ็ดเฮ็ดปวก
มาคุจิรอเลยกะ
เฮ็ดปวกพี่น้อง
มาพอเห็ดปวกนี่กำลังสิเก็บ
ไม่สิเก็บพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง
ไปเห็ดปวกกันเลย นี่พี่น้องเห็ดปวกนี่ เจ้าใหญ่เจ้าเหยี่ยวเขาไปยังนี่อยู่นอกนี่ อยู่บักใหญ่นี่ก็เห็นนี่ นี่เห็ดปวกท่านผู้ชม เห็ดปวกท่านผู้ชมมันจะจุ่มใหญ่ๆ
ไปทาง
อืม
คนเสียมาเก็บมันเป็นเฮา
นี่จุ่ม จุ่มใหญ่สองจุ่ม ขาวหง นี่เห็ดปวกอุ้ย เบิ่งที่เห็ดปวก เห็ดปวกที่จุ่มใหญ่ๆ นี่ก็กำลังขึ้นแต่เกี่ยวข้าวท่านผู้ชม กำลังขึ้นแต่เกี่ยวข้าวแล้วก็มาคุจิรอ มาเห็ดปวกเลย
เด้อพี่น้องเฮ็ดปวกพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้อยู่ไกลมาเก็บเห็ดปวกนำกันเด้อ
จุ่มใหญ่ได้นี่
เห็ดปวกอ๋อพี่น้อง
บ่าอยู่ไกลใช่ไหมได้ ไกลสิมา
อยู่ใกล้ๆก็มาเก็บนำกันได้กันไปเห็น
อย่าเขาเก็บนะลักเก็บอยู่พี่น้อง
เห็ดปวกพี่น้อง เอาเอามาแกงพี่น้องดอกขาวมันก็มาแกง แซ่บๆแล้ว ผัดกินได้เนาะ
ดอกดอกบานมันก็กิน ดอกจุ้มก็ขายท่านผู้ชม ขายเอาเงินมาซื้อบัตรเติมเงิน
มาเติมเงิน
บ่มีเงินซื้อบัตร ช่วงนี้ บ่มีเงินซื้อบัตร เอ้ยปัวไปซื้อ เดี๋ยวเอาเอาไอ้ปัวไปขายแล้วก็ มาซื้อบัตรเติมเงิน ดอกดอกบานมันก็แก่
เนี่ยพี่น้องแล้ว
แก่กินเอง
เฮ็ดนะก็ออกนะ ดอกดำๆมันคือนั่นพี่น้องอือ ตีนบักใหญ่เลย เหงามันพี่น้อง
นี่เห็ดปวก อุ้ย นี่จุ่มใหญ่แล้วเนี่ย ได้สองจุ่มหมกใหญ่เนี่ย มาเบิ่งมัน อุ้ยสามจุ่มเลยต่อไป
อยากให้พี่น้องมันดู
พูดเนี่ยผู้ภาคพวกใหม่ พอเขาเลือกใกล้มาเหยียบเห็ดปวก มาเบิ่งมาเบิ่ง เบิ่งปูอยู่นั่นนะท่านพูดให้
พี่น้อง
เห็นปูจุ่มหมกใหญ่นั่นท่านผู้ชม มีตัวนี้จุ่มใหญ่ เด่นพี่อยู่นอกไปก็มีพี่ นี่ เฮ็ดอันนี้ห้อยงัวนะ
จะเอาเคยบอกเทกระตามา
เออ
มาตุ๊เขาสีหูแล้วว่าเก็บ
ยานะ
จะพากิเล็กอะไร
บ่ยาได้เก็บแล้ว เอาบ่เอา ท่านผู้ชมอุ้ย
มาทำเซลล์อยู่ใครจะได้เห็ดปวกเฮ้ย
นี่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 
ถ้าแคทมาถามบ่ได้
นี่ ท่านผู้ชมอุ้ยจูมักใหญ่นึง แต่ว่าเขาเลิกนี่นี่
เอ้ยเอ้ยเย็นไปเลยเย็นไปเลย
ท่านผู้ชมอุ้ย ท่านผู้ชมเอ้ยเห็ดปวกนะป๊อดโต นี่จะดอกใหญ่เลยนี่อู้ เห็ดปวกท่านผู้ชม เห็ดปวกเห็ดปวกมีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกงามเลย อุ้ยลายอันนี้ เห็ดปวกอันนี้เห็ดปวก นี่เห็ดปวก มีเห็ดปวกดอกงามๆนี่ เห็ดปวกโอ้ย จุ่มใหญ่ๆจุกเผือกอยู่ ข้างในก็แม่น ข้างในก็มี
ถ้ามันเต็มเนี่ยเทถุงเอาได้ค่ะ
เห็ดปวกนะ มันตีเห็ดปวกนะ โอ้ โห ลายเลย
เฮ้ย
กำลังเก็บเห็ดปวกอยู่ป่า อยู่แคมห้วยเด้ มันออกแคมห้วยท่านผู้ชมนี่ห้วยทางล่าง นี่ทางล่างนี่แม่นห้วยน้ำไปเรื่อยๆ เห็ดปวกอยู่แคมห้วยอยู่ ใต้ห่มก่อนหน่อไม้ หลังจากที่ ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวมัดข้าวแล้วก็ มาเลาะป่ามาขุดจิหล่อเก็บเห็ดปวกนำ มาพอเห็ดปวก มีแนวกินก็เลยเข้ามาป่ามาหาขุดจิหล่อ บังเอิญมาพ้อเห็ดปวกพอดี สิเอาเห็ดปวกไปอั่น ไปแกงกินกับข้าว ดอกจูมมันก็สิขาย โลละร้อยสองร้อยนี่แหละ สิไปขายซื้อบัตรเติมเงิน บ่มีเงินซื้อบัตร ดวงดี ไปขี่กับพ้อเห็ด <laughs> คนดวงดีไปขี่กับพ้อเห็ดท่านผู้ชม นี่จูมบักใหญ่นี่โอ้ย เห็ดปวกดอกใหญ่ๆ
สะออนสะออนออนซอน
เอาไปแกงหวานรวยรวยโอ้ยไปอยากมากินนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้เด้อท่านผู้ชม ขอเก็บเห็ดก่อน บ๊ายบาย